ปีนี้แหละ บอกตึงเตย
บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์เขาบอก
เอายายจับ จุดเทียน
มองดู
ต้องปิดพัดลมก่อนนะ
พัดลมไปทางนู้น
ถือ ปักใส่ข้าว ปักตรงๆ
ไปแล้วเรียนบ้านเก่า
ปล่อยก่อน
เปิดฝาไว้เปิดฝาน้ำไว้
ว่าจะเป็นว่าเบียร์ว่า ทำวัดอะไร
ฝาเปิดเหล้าเปิดหมด
ไม่ปิดพัดลมก่อนไหม มันดูดไฟไปทางนั้น
มีบุญแล้วนี่ได้อาจารย์เข้ามาเส้น
ไอ้ พวกแม่มาแม่มา
ดีมาก
ทุกปีไหว้ทั้งสองหลังหลังนู้นหลังนี้ พี่ชายก็ไหว้ทางนู้นเสร็จก็มาไหว้ทางนี้ปีนี้ไม่มีเขาแล้ว
ประนมมือระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าขอระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอันเป็นนายกของโลกและจักรวาลและก็ขอพลังบารมีแห่งคุณพระพุทธเจ้าจงสาดส่องมายังครอบครัวนี้ให้ร่มเย็นเป็นสุขสาธุภริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิกิตจิตาปริตังพนันตุ สักเขกาเมจะรูเปกิริสิกรตเตจันตาลิเควิมานิติเประเทจะคาเมตโรวนาคาหเน เคหวัตถุเมเขเตภมาจยันตุเทวาชลัทลวิสเมยกกันทัพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมสวนกาโล อายัมพทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพทันตา
สาธุ
ถือไว้ก่อนนะคะ ว่าตามตัดสา
ตัสสะ
ตัดสา
ตัสสะ
ตัสสา
เกสี
เกส
สะโต
ี
สะโต
สะโตยะถา
ยะถา คงคา
คงคา
โสตัง
โสตัง
ปวัตตันติ มระเสนัง
มา
ปฏิทาตุง
อ๋อเก
อสโกนต
ตุง
ู ปรายิงสุ ปรามิตา นุภาเวนะ มาราเสนา ปราคิตา ทิโสทิสัง
ทิโสทิสังปายันติ
ปลายันติ วิทันเสติ
วิทันเสติ
อเสสโต
อาเสสโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ของคุณพ่อพันยอดพรหม
ของคุณพ่อพันยอดพรหม
คุณแม่
คุณแม่เอี้ยง
แม่เอี้ยงยอด
คุณแม่
ยอด
คุณแม่เอี้ยงยอดพรหมและมี
เอี้ยงยอดพรหม
นายสมัย
อื่นๆไหม
และญาติของข้าพเจ้านายสมัยยอดพรหมนายเชิดเหวิจิตร
ยอดพรหม นายสุขุมยอด
แล้วก็ นายสุขุมยอดพรหม ก็เฮาบองประโอนอมกอดอม
โอนโอน
วอน
โอน
อ้างโอนเอี้ยง
เครือบรรพบุรุษของ
อ่าง
บรรพบุรุษของข้าพเจ้าเชื้อสาย
ข้าพเจ้า เชื้อสายของข้าพเจ้าในวันนี้เป็นวัน Sandonta
ข้าพเจ้า แซนโดนตาแซนเพน
เป็นวิถีชาวไทยเชื้อสายเขมร จึงขออนุญาตพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระภูมิเจ้าที่บ้านเลขที่
11/77
ตำ
โอ้1177
หมู่
หมู่ 20
หมู่ 20
ตำบล
ตำบลนอกเมือง
ตำบลนอกเมืองอำเภอเมือง
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัด
สุรินทร์
จึงขออนุญาต
ขออนุญาต
คุณแม่ธรณีคุณแม่คงคาพระภูมิเจ้าที่ชัยมงคล
คุณแม่ธรณี คุณแม่ ภูมิเจ้าที่
ได้อนุญาตให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อพันยอดพรหม คุณแม่เอี้ยงยอดพรหม
แม่เอี้ยงยอดพรหม
และบรรพบุรุษที่ถูกกล่าวชื่อทั้งหมดนี้
และบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่กำลังเดินทางมาขออนุญาตให้เข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ เพื่อรับการเส้นสวงบูชา สังเวยบวงสรวงหรือแซนโดนตา
ข้าวเครื่องเครื่อง
เกข้างหน้า
นั่นเอง
น่า
ก็
จึงขอ
จะห้าว
โ
อนุญาต
ไป
มโดนตาเอ้ยโ
พระธรณีพระคงคา
โม
ม
ให้ดวงวิญญาณของบุพการีได้เข้ามา
ตาเม ตาโมบายมือ
เพื่อรับเครื่องเส้นไหว้นี้ทั้งหมดทุกประการเทิน
ตาวันนี้ตักนอเฮย
ให้ปักอาหารค่ะ เข้าไปปักอาหารปักไก่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็ปักไก่
ปักชิ้น หนึ่งไก่ชิ้นหนึ่งหมูชิ้นหนึ่งนะคะปลาชิ้นหนึ่ง
ไอ้ยกกล้วยกล้วยเลย ដាក់បាយ
กับข้าว นี่กับข้าวจาน
นี่มาจากอาจารย์ละ
ដាក់ក៏វាเสมอ เสมอ វាโม
เบา ของ
เมื่อมันทำ
โอ้ยเซียมซีนี่แต่เขาเอาไอซี
วนทู
นั่นน่ะ เราไม่ได้ใจซีบอกได้
เลยเลย
นะ
นี่
ผู้เอาค่ะ
กลับไปที่ขนม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ของบรรพบุรุษ
ของบรรพ
มาสู่
มาสู่
มณฑลพิธี
มณฑลพิธี
แซนโดนตา
แซนโดนโซแซนโดนตา
ของข้าพเจ้า ณบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 177
ตำบล
ตำบลงอก
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัดสุรินทร์ณกาลบัดนี้ สาธุปักไปที่ครั้งที่สอง
ปักตรงไหนก็ได้
ปักอาหารอะไรก็ได้ที่อยากได้ปักนะคะ แล้วทีนี้แก้วน้ำทีนี้นำโดยน้ำก่อนนะคะเอาให้เชิญมาล้างไม้ล้างมือ
ได้
ลูกก็จับ
เรียงใดเรียงชื่อ
มาถึงแล้วก็ให้มาล้างแข้งล้างขานะคุณพ่อทานยอดโรงคุณแม่ มาถึงบ้านถึงเรือนก็ให้ล้างแข้งล้างขาเข้ามา ในบ้านในเรือนยินดีต้อนรับสู่บ้านสู่เรือนของลูกของหลานทีนี้พอเรามาถึงแล้วก็วัฒนธรรมเขมรเราเนาะก็จะมีอะไรเนาะก็เล่าก่อนนั่นแหละ เวลามาถึงแล้วก็ มา
จะเปิดสราเซอร์บันเทิงซีบันเทิงสราเด้อนี่
นี่มาแล้ว
ชนะเมียนมา
มาถึงแล้วก็ให้มาดื่มก่อนเขาว่าเป็นยากระใสอาหารเนาะ ดื่มแล้วก็รู้สึก
เทไป
อยากกินข้าวได้เยอะเนาะ
นี่
กินข้าวได้เยอะ
ชาวกระหอม
เบียร์เบียร์
โอ้ยโดนตาโอ้ยโดนตาโม ทีนี้ตามด้วยเบียร์ตามด้วยเบียร์ตามด้วยเบียร์
เบียร์พอ
เบียร์
เบียร์ด้วย
เบียร์กะลิโออีกเนาะ มาแล้วก็มาอยู่มากินกับลูกกับหลานลูกหลานเรียกให้อยู่เรียกให้กินนะนี่ ขนาดเศรษฐกิจไม่ดีขนาดไหนก็ยังเก็บเงินเก็บทองสู้หาซื้อมาให้อยู่ให้กินเนาะ
น้ำแดงน้ำเขียว
น้ำแดงน้ำเขียว
น้ำส้ม
มาถึงแล้วก็มากินน้ำเขียวน้ำแดง
นี่ลูกหลานจูงลูกจูงหลานมานี่มากินน้ำแดงน้ำเขียวน้ ส้ม
อืม
อ้าว
ปิ่นแก้ว
นั่นแหละ เสร็จแล้ว
อ่ะละ
ในก็จื้อโฮบายโฮปื้นม
มาเกิน
นี่โฮจับนมนี่จีซอง
นี่จื้อซองเงินเงินเงินសាច់ មាន តយ
มาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันสัก1
แน่มันเมียนซอมแน่มันเมียนซอมสระโดฮะ
นาทีเนาะ
จ้
ฮะ
ทีนี้ก็
า
มารวมญาติรวมอะไรกันแล้วทีนี้ก็พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาบรรพบุรุษมา
จ้า
ทีนี้ก็ผู้ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ลูกหลานเหลนโหลนก็ไม่ได้ลืมนะ
โมบานโมเลิกเนี่ย
จ้า
ในวันนี้ก็เป็นวันแซนโดนตาเป็นวันเป็นธงก็ทุกคนก็มีความกตัญญูรู้คุณที่จะตอบแทนบุญคุณบิดามารดาซึ่งวันนี้ก็ได้จัดข้าวปลาอาหาร
อืม จ้า
มีตั้งแต่ปลาเผาในบ้านหลังไหนเคยให้กินปลาเผานี่ไม่มีนะเนาะนี่เผา
อืม
โอ
ไว้ตั้งแต่ตี 5 เลยเนี่ยหายากด้วยเป็นปลา
้หมูก็ชิ้นใหญ่
อืม
น้ำลึกด้วยนะคะหมูสามชั้นอีกไก่นี่เป็นตัวเลยนะคะเศรษฐกิจไม่ดีคุณยายว่าอาจารย์เอ้ยทำไมยายทาเจริญกูหิวแล้วนะคะนี่แกก็มองมาที่ไก่แล้วนะอยากกินไก่
อืม อืม โมโหโมภาษาเจ้า
มีขนมข้าวต้มนะ มีเสื้อผ้าอาภรณ์นะต่างๆนานา
อืม
ๆโอ้ค่ารถค่าเรือก็เมียนตีหนึ่ง
ลักษณะเหล่านี้เนาะ
โอ้คาเลือด
ฮะ
ตอนนี้ลูกหลานก็ไม่ได้ลืมพ่อลืมแม่อะไรเนาะแต่ละปีก็เรียกอยู่เรียกกินนะแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณเป็นวิถีดั้งเดิมของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรเราเอาท่านี้ถือ
อืม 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 นะโมเลยกินเลยกินเหล้า
รวมกันตอนนี้พอเวลา
อ่า
ดวงวิญญาณบรรพบุรุษมาแล้วทีนี้เราก็ขอขมา
อืมกิน ต้นตามเลยกินเลย
ลูกหลานจับ จับด้วยกันทั้งหมดเลยต่อแขนกันต่อแขน
เออ
นี่
กัน
จับตกนอ
ตั้งนะโม
นะโม
หอมนะจับ
สามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเด้อกายกรรมสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่ม
มโนกรรมสาม
โนกรรมสาม
การกระทำของข้าพเจ้า
การกระทำของข้าพเจ้า
ถ้าเคยประมาทล่วงเกิน
ถ้าประมาทล่วงเก
ต่อคุณบิดามารดา
ิน ต่อคุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ต่ อเครือญาติทั้งหลาย
ต่อเครือญาติทั้งหลายร่วมสายโลห
ร่วมสายโลหิต ตั้งแต่อดีติ
ตตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอบุพการี
ขอการ
จงอโหสิกีรรม
จงอโหสิกรรมอภัยโท
อภัยโท ษ อภัยทานแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ษอภัยทาน แก่ข้าพเจ้าด้วยเถ
ในวันจูนโดนตา
ิ ด ใน
ข้าพเจ้า
เจ้า
ขอแสดง
แสดง
ความกตัญญู
ความกตัญญู
กตเวท
กตีเวท
ต่อบุพีการี
ต่อบุพการี
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
หลังจากนี้
หลังจากนี้
บุญกุศลที่ข้าพเจ้า
บุ ญกุศล
ที่ได้กระทำซึ่งวันแซนโดนตานี้
ที่ได้ ซึ่งวันแซนโดนตานี้จงนำมาซึ่ง
จงนำมาซึ่ง ความสุขสมบูรณ์
ความสุขสมบูรณ์ความสมหวังสำเร็จ
ความสมหวัง สำเร็จ สมปรารถนา
สมความมุ่งมั่น
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงานที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย เงินทองต่างๆ
เงินทอง
หลั่งไหลมากมาย
ต่างๆหลั่งไหลมากเป็น
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุขทุกประการเทอญสาธุสาธ
ทุกประการเทินสาธุสา ธุสาธุ
ุ
เอาอีกสักรอบไหม
อ่าต่อ
โอ้
เอาอีกรอบที่สองรอบที่สอง
มารอบ เพราะว่ามันต้องสามรอบเนาะ
โฮบายโฮบตึกเฮยก็นี่เนอเพาะ
เอา
รา
นี่
ตึกก็
อูล
แม่ยาย
เฮย
โอ้โอ้ก็พอเต้นะ
เอานี่ได้เห็นหน้าหมอเล่าเนี่ย
อ๋อนี่น้ำแดงติดมาน้อง
น้ำแดง
เออนี่เอาเบียร์มาเอาสราติดดสราโมเอานี่
นี่เหล้าขาวนี่
เหล้าขาวนี่
ส
ลูกมาแม่
โอ้นี่
รอยเจ้านะ
โขง
เอาเส้นนี่
สรอยเรื่อยๆเนี่ย
เจอตายายเออนี่เออนี่ดสรา
เอายายลีโอ
โอ
นี่โอ้นี่จะ
้
คลังนะนี่
นี่โมเว้ยโม
โอ้
โมเอ้ยโดนตาโมเนอตา
ตังอังเรื่อยเนี่ย
เออ
พันยอดพรม
เบสสัญญา
ตอนสมัย
ยาย
ทามหนองซูนนี่
ยอดพรมกโม
ยายอะไร
ก็โม ตายายองค์อินในสวนข้างๆนี้ก็มา
พระติโอภาษานี่บ้านโฮบ้านภาษานี่นี่เจอโมก็บ้านนี่มือเด้อ
พระภูมิเจ้าที่ตรงนี้ก็มาปีหนึ่งมี
บองปูโมเรือนี่จังหวัดนี่เลยเนี่ยนี่
โยใบ
หนหนึ่ง
โยใบตัวนี้อะไร
เดี๋ยวใบตัวนี้นี่บองปูมือก็ได้
เอาจานแบบนี้มาสองใบนะวะ
โมจังสองใบ
นี่จานแบบนี้สองใบ จ้าลูกหลานก็ไม่ได้หลงไม่ได้ลืมนะแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณกตเวทีในวันพรุ่งนี้ก็เก็บเกี่ยวหาอาหารต่างๆไปสร้างบุญกุศลในทางพระพุทธศาสนาเพื่ออนุเคราะห์ให้อีกรอบหนึ่งเพราะวันพรุ่งนี้เขาก็จะกลับไปแล้วเนาะมาอยู่กับลูกกับหลานดังนั้น
จ้ะ จ้ะ
เขาก็จะได้
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวเป็นวันที่
กิน เขาไปได้กินที่วัด
เราได้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ใกล้พี่ใกล้น้องที่ตายจากเราไปวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะเป็นวันดีเป็นวันแห่งความอบอุ่นเป็นวันแห่งความรักเป็นวันแห่งความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะคะ
เอาจากเตียนมาลองนะจากสราติ
เอา ดัสระตีให้ครบ3รอบก่อนให้ครบ 3รอบก่อน
อ้าวสามรองก็ จากสราเตียนมาน้องเอานี่
โหบายโหลือกันกี่ร้อยนี่
โอ้ นี่บ้านเปิดตีโอ้
เ
ใครพอ
เจ๊เดียว
ออเพาะ
แน่
นี่
ตึกเฮย
โชคนี่โย
เออ
นี่
โชคเรียบเรียนี่ เอาไปเมียนเกิดเอารัวซีรัวใจบ้านประหมื่นประเสนประเรียนเนอ
ยายนาโอลก็แน่เฮย โอลก็เพาะตึกเนอยายตาตาเชิดก็ได้เนี่ยตาเชิด
นี่ โอ้นี่ น้ำส้มมานี่น้ำส้มให้ยายให้ตา
หมอเพาะสราซอตาเชิดนู
ตอนสมัยที่กระเพาะน้ำส้มเนี่ย
ฮะ
มืออ้างเมียนตื้อไอ้กระโม
โม เมีย
นี่โอ้นี่
โมเรือเนียนเนอร์อันนั้นโม
น้ำยานี่
เ
โมกโม
โมเรื่องคดีให้เฮา
ออ
បងប្អូន
កូនចៅទៅងឹបលើក ទៅក៏ម ក
ยายสมบูรณ์ตาชม
ឯណាក៏មកហើយបានហូប បាន ពិសា
เรียกตายายหนองโตงได้ไหม
ได้ทั้งหมดนั่นแหละ
ได้กลางเท่า
ตายายตาหนองโตง
อ๋อมีศาลพระภูมิอยู่ใช่ไหม
ตายายหนองโต
ใช่
ง
เออนั่นแหละเออเรียกมากินมาอยู่
นี่เรียกกันได้
ตายาย
ตาน้อง
คุณเจ้า
รักษา
โต
ก็
ดี
ตาน้องโตยายน้องโต
จากทางจะคัดคุณเจ้าบ้านเฮา
บ้านเฮา
ง
ก็มันบ้าน
เออ
เออทางสามแพร่งสี่
เฮามันน่ะ
โม
ลูก
แพร่ง
เนอ
หลาน
เทวาอารักษ์อยู่ตรงไหน
โมบุคุณ
จ้า
ก็เออแต่วันนี้
รอ
อาศัยอยู่
ถือว่า
คุณเจ้า
ตรงนี้หนองโตงก็ตายายหนองโตงนั่นแหละมาจ้า
เออ ตายายน้องโตบริวารน้องโตก็ให้มากินมาอยู่เนาะลูกหลาน
ใช่
ไปแซน1 ปีแล้วก็ถ้าทำผิดพลาดประการใด
ไม่ใช่ตายายหนองโตงใครๆมายืนหน้าบ้านนี่ก็เข้ามาเนาะ
เออนั่นแหละ
จ้า
ដល់បាន ហូបបាន
จูงลูกจูง
ลูกหลาน
ពិសា
หลานเข้าม
มาอาศัย
បងប្អូនយើង ឯ
ากินให้
อยู่ในดินในดอน
អ៊ំ កនអ៊ំ
อิ่ม
เขาเนาะ
ស្លនអ៊ំ អ៊ឹងអ៊ំអាងអ៊ំអុយ ក៏មក
เออ
បង ប្អូន យើង រក គ្នា ไหน
ឯណាខៃ ណាខៃ ណៃដែល បានហៅក៏ មក
เออ ไหนมีช้อนไหมมีช้อน
ក ញ្ចាងក ញ្ចន អីក៏
เอาช้อน
ไหมอ่ะ
មក
มา
เอาช้อนมาสองคันจ้า
ช้อนกับมีดโม
เอาช้อนมา
มันบ้านเราเมียนชอนดูดะบายชีมันดะชอนออยอันดู
เออ
เรียอยซีใด
เกิดโฮบใดจะงันโอ้
สมโบราณกี่โฮบได้เฮ้ยเนาะ บ่มีสะดอสะลือจานหมด
อย่า อย่าใจช้อนนะอย่าให้ฉันเห็นใจช้อนนะ โอ้ได้จริงงัน
โฮบใดจะงันนะ
ได้สัญญา អូនេះបានមកលូសាលាផងនេះ
อ่าช้อนมาช้อนสองคัน อืม อ่า
ได้บ้านชอนเฮ้ยนี่ไอ้บ้านดูดาลาด
อืม
อันโฮมห้ามเจ๊เฮ้ยเกือบตะบานชอน
นั่งตรงๆนะคะนี่นั่งแบบนี้นั่งแบบนี้
ตายาย ตายายอะโยย
นั่งแบบนี้ เข้ามานั่งอย่างนี้
โอ้ย
คุยนาบานหู
เออ
โอ้
ขยับเข้ามา เอาอดทนนิดนึงถือมาจานนี้เราจะไม่วางลงกับพื้นนะคะ วันนี้เราจะจูนโดนตาแล้วนะคะเอามือขวาหยิบจานข้าวคนละจานค่ะ
จานข้าว
มือจาน
นี่จานข้าวยกทั้งจานเลยยกทั้งจานเลยเทียนต้องปักตรงนะเอายายเรียวปฏิบัติตาม
จานไม้นะ
อาจารย์ข้าว
ដាក់ លើនេះណា ដាក់บนจาน
จานข้าววาง
จาน
เนี่ย
วางแล้วก็ถือขึ้นมา ถือขึ้นมาเสร็จแล้วมือขวาของเราหยิบช้อนนะคะก่อนที่จะหยิบช้อนนะคลานเข้ามาก่อนเดี๋ยวเราจะตักอาหารเข้าจานเนาะตักอาหารเข้าจานแต่อย่าวางจานล
ยายนั่งบนเสื่อนี่
งพื้นนะคะตรงไหนก็ได้ล้อมๆตรงไหนก็ได้นะคะเอาว่าตามฉันก่อน
ค่ะ
ไปหมกคะแนนกบาลมัน ว่าหมกคะแนน
เออ
ว่าตามฉันก่อน
เดี๋ยว โอ้ชื่อเจอ
เออ ว่าไปสะสา
สะสา
เซซังมัง
เซซัง
ภรยาจามิ
ภรยา
สะสา
สะ
เซซังมัง
เซซัง
ภรยาจามิ
ภร
สะสา เซซังมัง
เซซัง
ภรยาจามิ
ภรยา
ข้าพเจ้า ขอจูนโนนตา ข้าพเจ้า ขอส่งอาหาร ให้บรรพบุรุษ ในพันยอดพรหมแม่
ยอดพรหม
แม่เอี้ยงยอดพรหมและเหล่าบรรพบุรุษทั้งหลาย ทั้งปวงทีนี้เอามือขวาจับช้อน มือขวาจับช้อนใช้มือขวานะ ตักอาหารทีละอย่างลงใส่จานของเรา
มือขวา
ใส่ในข้าวเลย
จ้าใส่กับข้าวเลยอย่าให้เทียนดับเนาะเดี๋ยวเราจะไปส่งท่านนะคะ
ใส่ทุก
ทำทุกอย่างเลยแล้วทีนี้มาลูกหลานเอามาครับหั่นหมูหั่นอะไรเข้านะคะ หั่นเข้าไป
ยายให้เทียนดับไม่เทียนดับ
ยายดัง
หมดเลย
เทียนดับ
เทียนหมดแล้ว
เลย
เอาใหม่ไหม
ไม่สิแล้ว
ตักให้เขาหน่อย
แบบใบกระเดาแม่กินอยู่เลย
จุดเทียนแล้วปักเทียน
มือจับยังไงแม่จับจานเจีย จับ
ขนมนมเนยด้วย
นี่จับจะได้นี่จับจานนี่จับแค่เนี้ย จับอย่างนี้อ่ะนี่ไปจับอย่างนั้นมันก็ปั้มนี่จับอย่างนี้นะ
ชื่อจริงแก
ตัดหมูตัดอะไร
ไก่
ขนมข้าวต้มผลไม้รากไม้อย่าวางจานบนพื้นนะคะ
กินอกนี่แหละเนื้อเยอะ
เซาเมียนทำไมนี่อุ้ยได้ทางหาง
เอา
จะไงนะ
ไปได้พองเอาน้องไป
จุดบุหรี่ด้วยนะจุดบุหรี่จุดบุหรี่ปักด้วยแล้วก็หมากพลูนะคะ
เอาโน่หมดเทียนดับเทียนห้อยอยู่นี่
อ้าวโพจุดสิ
บอกว่าอย่าเทียนดับเชื่อจะงานดับ
จุดบุหรี่จุดบุหรี่แล้วก็
ตายายเป่า
จุดบุหรี่
นุ่งซ้อมเซยเนี่ยได้เจ้า
ไหน
สมัยจุกซี
ผลไม้
ไม่ค่อยมาเรนเบเนอร์
หมากพลู
ได้ไข่กรมตะบาน
เสียบไว้กับข้าวเลยเสียบไว้กับข้าวเลย อันนี้เป็นการจูนนะคะเป็นการจูน
ซ้อม หอมนี่เอ็ดขนม
มาโพสิ
อืมสองสามปี
นุ่มนุ่มเน่นุ่มนมหนูน่ะไม่ได้โต
เสร็จแล้ว ก็เอามือขวานะคะถอนเอามือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายถอนธูปนะคะถอนธูปออก
เปิดทิ้ง
ถอนธูปนั่นแหละถอนธูปที่เราปักถอดออกเลย เหมือนมือยายอ่อนๆเนาะยาย <laughs>
ยายกี่เพชร
ถอนทั้งหมดเลย
จับสิถือไว้ ถือกันทูบตัว
บันจอมห้า
แล้วทีนี้ก็ ถือ เหล้าไปแก้วหนึ่ง
มันเตือนด้านนมซองม้วน
มีน้ำมีอะไรส่งเขาด้วยนะคะ ไปจูน
นกกระยาศาสตร์นะเฮ้ยกระยาศาสตร์
หน้าบ้านตรงถนนตรงไหนก็ได้นะคะ
เต้าจรุงต้องเกยแซนเกยปะจีหลายหมวน
ไป เสร็จ
ไป
ไปนี่ละนุ่มเตรียมจะก็เอา
ไปดู ตรงรู้ อุ้ยแม่มึง
ได้ไปตรงนี้ตะบานนะ หมดยังไงไป
ไป จูนโดนตาไปจูนเขาให้ออกจากบ้านเรานะตรงถนนไหนที่เป็นถนนหลวงถนนอะไรนะ
ให้ออกนอกบริเวณบ้าน
ใช่ออกนอกบริเวณบ้านเราไป
ออกนอกชายคา